กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ เดี๋ยวล่าสุดในตอนนี้ผมตัวเกมเนี่ยก็ได้มีการอัปเดต quest ประจำ season ที่ สี่ เข้ามาแล้วผมเพราะฉะนั้นพี่ลิงก็จะมาทำการอัปเดตข้อมูลต่างๆของตัว quest ในตอนนี้ว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามากันบ้างก็มาดูกันเลย มาเล่นกับ quest ใหม่ quest แรกเลยผมกับ quest High Noon ที่เป็น quest ประจำ season ที่ สี่ ผม โดยสำหรับลักษณะของตัว quest ผมก็จะออกมาในแนวทีมคาวบอยนั่นเองครับผมเพื่อให้ใกล้เคียงกับ season สี่ ที่เป็นทีมคาวบอย สำหรับบทบาทของ quest นี้ผมเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนายอำเภอผมโดยนายอำเภอเนี่ยจะมีในส่วนตัวแต้ม point ผมโดยเราสามารถเอาแต้ม point ในอำเภอนี้เนี่ยในการปลดล็อกฉากแต่ละฉากที่เป็นเงื่อนไขในการทำภารกิจผม และพอเราทำการปลดล็อกได้เนี่ยในแต่ละฉากก็จะมีในส่วนตัว item ต่างๆ ให้เราเนี่ยสามารถได้รับเมื่อทำการปลดล็อกก็เรียกได้ว่าค่อยๆทำไปเรื่อยๆผมใช้เวลาไม่นานเนี่ยก็น่าจะปลดล็อกกันครบได้หมดแบบง่ายๆ easy easy นั่นเองเนาะ แล้วเจ้าแต้ม point ในอำเภอเนี่ยเราจะได้จากไหนผมตอนเริ่มต้นรับภารกิจเนี่ยตัว quest จะให้เรามาทันที หนึ่งร้อย แต้มก็ผมก็คือเราสามารถที่จะเอามาปลดล็อกเริ่มต้นได้เลยใน quest แรก และสำหรับวิธีการหาตัวแต้มตามปกติผมเราสามารถได้รับตัวแต้มจากการเล่นในโหมดของ เอ็ม พี แล้วก็โหมด บี อาร์ โดยทั่วไปผม ยิ่งเราทำการชนะศัตรูได้เยอะขึ้นฆ่าศัตรูได้เยอะขึ้น และใช้เวลาในการเล่นนานขึ้นเนี่ยตัวแต้มก็จะได้รับมากขึ้นกว่าเดิมเรื่อยๆและถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเล่นในโหมดหนึ่ง versus หนึ่งครับผมหรือใช้เซตอุปกรณ์พิเศษผมเราจะได้รับแต้มเพิ่มมากกว่าปกติถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน โดยสำหรับเซตอุปกรณ์ใหม่ที่ได้แต้มเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมก็อยู่ใน Lucky Draw ตัวใหม่ผมของปืน เอ็ม เค ทู ในระดับ Legendary โดยตัวเซตเนี่ยก็ประกอบไปด้วยตัวปืน เอ เอส เอ็ม สิบ ครับผม แล้วก็มีด้วยมีด แล้วก็ตัวระเบิดครับผม สาม อย่างนี้นะถ้าเกิดว่าเราใส่ครบเซตเนี่ยก็จะปลดล็อกในส่วน Achievement พิเศษที่ได้แต้มเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการทำภารกิจตัวนี้นะ ในส่วนของรางวัลจากภารกิจตัวนี้ผมของรางวัลใหญ่เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง ชิ้นด้วยกัน ชิ้นแรกเลยผมกับ skin ระดับ Epic ของปืนลูกซอง echo หนึ่งในลูกซองของผมยอดนิยมในโหมดของ Battle Royale ผมเรียกได้ว่ากระโดดเข้าไปเนี่ยพุ่งใส่ชาร์จลูกซองนี้ปุ๊บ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 เนี่ยตายแบบรวดเร็วมากๆ และอีกหนึ่งอย่างของผมก็คือปลดล็อกในส่วนตัวละคร skin ใหม่ในระดับ Epic ก็แน่นอนว่า สอง อย่างนี้เนี่ยจะแจกให้ทันทีเลยผมเมื่อผู้เล่นเนี่ยทำกิจกรรมจนครบหมดนะ ในส่วนของรางวัลรองประจำกิจกรรมตัวนี้ผมก็จะมีของอื่นๆเพิ่มเติมมากมายด้วยกันนะผมก็แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีพวกบัตร อี เอ็กซ์ พี ปืนแล้วก็ skin ต่างๆผมที่เป็นระดับ rare ระดับ Epic ระดับ common กระจายไปทั่วพื้นที่ก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆผมสบายๆนะเพราะว่าตัว quest เนี่ยมีระยะเวลาทำอีกนานพอสมควรเลยเนาะ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยผมโดยปกติค่าเฉลี่ยในการเล่นต่อรอบในโหมด เอ็ม พี เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณรอบนึงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย แต้มผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้อันดับที่ หนึ่ง และเมื่อเรายิ่งปลดล็อกไปมากเรื่อยๆเนี่ยสังเกตว่าตัวจำนวนแต้มของนายอำเภอที่เราต้องใช้เนี่ยมันก็จะค่อยๆเพิ่มตามจำนวนของตัวภารกิจที่เราทำการอัปเกรดไปตามในแต่ละขั้นนะก็ต้องพยายามฟาร์มเยอะๆจะได้ปลดล็อกได้แบบรวดเร็วนะ และถัดมาอีกอย่างหนึ่งครับผมตอนนี้เนี่ยโหมดหนึ่ง versus หนึ่งเนี่ยก็กลับมาอีกหนึ่งครั้งแล้วผม โดยสำหรับการกลับมาของหนึ่ง versus หนึ่งเนี่ยก็จะมาพร้อมกับได้รับภารกิจเสริมที่เป็น quest ในโหมดหนึ่ง versus หนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมเข้ามาเล่นในโหมดนี้ผมเพื่อรับในส่วนของรางวัลแบบฟรีๆไปได้เลยอีกเหมือนกันนะ โดยในส่วนของรางวัลนะผมก็จะประกอบไปด้วยบัตร อี เอ็กซ์ พี ปืนสีม่วง สิบ ใบ แต้ม C สองร้อย point ปืน เจ สามห้าแปด ใน skin ระดับ Uncommon สเปรย์ผมอันใหม่แบ้งในระดับ rare และก็อย่างสุดท้ายผมกับปืน เอ็ม สิบ ที่เป็นระดับ rare skin ลายใหม่ กิจกรรมถัดมาผมกับร้านค้า login สะสมสุขคูณสอง โดยกิจกรรมตัวนี้ผมก็ง่ายๆเลยในช่วงระยะเวลานี้ผมตัวเกมเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยทำการ login เพื่อรับของรางวัลฟรีๆไปเลย ผมก็จะมีของรางวัลปกติทั่วไปและของรางวัลระดับพรีเมียม ซึ่งเจ้าของรางวัลระดับพรีเมียมเนี่ยผมก็จะเป็นตัวจุดห้าศูนย์ จี เอส ใน skin ระดับ Epic ที่เป็นลายใหม่ บอกเลยว่าลายนี้เนี่ยโอ้โหกึ่งๆอนิเมะเหมือนกันนะ บอกเลยว่าเป็นลายที่น่าเก็บสะสมมากๆเลยผม โดยสำหรับเงื่อนไขในการปลดล็อกง่ายมากเพียงแค่เราทำการเติม ซี พี ให้มากกว่า หนึ่ง ซี พี ขึ้นไปผม ตัวพรีเมียมเนี่ยก็จะปลดล็อกให้โดยอัตโนมัติ พี่ลิงก็แนะนำว่าเติมตัวที่ถูกสุดก็ได้ผม ศูนย์จุดเก้าเก้า ยู เอส อันนี้เนี่ยก็ทำให้เราสามารถปลดล็อกได้ในทันทีนะ โดยสำหรับเจ้ากล่องตัวนี้ผมก็คือกล่องตัวละครแวนการ์ดในสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายฟรีผมบอกเลยว่าหลายคนอาจจะดูถูกนะกล่องฟรีผมแต่เห็นหลายคนเปิดกล่องฟรีครั้งเดียวเนี่ยตัวละครออกปืนออกก็เห็นมาแล้วผมในเพจหลักมีคนมาโปรโมทโชว์อยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ดวงของแต่ละคนในการเปิดด้วยเนาะ ของรางวัลถัดมาของสายฟรีผมกับ skin ระเบิดอันใหม่ที่เป็นสีม่วงๆ ตามด้วยสติกเกอร์ลายใหม่หัวกะโหลกแบบสุดเท่แต้ม C หนึ่งพันห้าร้อย แต้มครับผม Calling Card ที่เป็นลูกน้องแมวเหมียวสุดน่ารัก แล้วก็ถัดมาผมก็ยังคงเป็นแต้ม C หนึ่งพันห้าร้อย แต้ม และอย่างสุดท้ายผมอันนี้ก็จะเป็นจุดห้าศูนย์ จี เอส ในระดับ rare และในฝั่งของผู้เล่นระดับพรีเมียมของผมก็จะปลดล็อกในส่วนของตัวกล่องที่เป็นตัวโรสที่เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยในเร็วนี้ผมก็เอาไปเลยหนึ่งกล่องแบบฟรีๆนะ และเมื่อได้กล่องมาแล้วผมก็มาลองเปิดวัดดวงกันดีกว่าผมก็เหมือนเดิมว่ามีโอกาสที่ผมเห็นหลายคนเปิดกล่องเดียวได้ตัวละครออกเยอะเหมือนกันนะแต่พี่ลิงก็ได้เป็นคาร์ดนินจามานะ ของรางวัลถัดมาผมกับลายตัวโดดล่อนอันใหม่ผมโอ้ลายนี้ก็สวยผมเป็นลายเหมือนกับปลาคาร์ฟนะ ถัดมาอีกหนึ่งครับผมก็เป็นกล่องของตัวโรสอีกเหมือนกันอันนี้ก็เป็นตัวโดดล่อนนะผมลายปลาคาร์ฟกระเป๋าลายปลาคาร์ฟ มอเตอร์ไซค์ลายปลาคาร์ฟและอย่างสุดท้ายผมที่พี่ลิงบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นคลิปแล้วว่าเป็นจุดห้าศูนย์ จี เอส ลายใหม่ในระดับ Epic ลายนี้บอกเลยว่า ว้าเท่จัดๆเลย ถัดมากับการอัปเดตในส่วนตัวร้านค้าเครดิตเดี๋ยวผมก็มีพวก skin ปืนกับพวก calling card ใหม่ๆเนี่ยเพิ่มเข้ามาเหมือนกันผมใครเป็นสายสะสมเนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาซื้อกันได้นะ แล้วก็อีกหนึ่งคำถามที่หลายคนเนี่ยถามพี่ลิงเข้ามากันเยอะมากๆเลยผมว่าปืนใหม่ Holger สองหกเนี่ยอีกกระบอกหนึ่งที่เป็นสาย แอล เอ็ม จี ที่จะมาใน season นี้เนี่ยจะมาเมื่อไหร่ผมถ้าเกิดว่าดูจากตารางอัปเดตไทม์ไลน์แล้วเนี่ยโดยรวมเนี่ยตัวปืนจะแจกให้ในช่วงสัปดาห์หน้าผมก็จะมี quest ประจำ season ตัวใหม่มาที่จะแจกปืนกระบอกนี้พร้อมทั้งกับการมาของตัวโฮเกอร์ใน skin ระดับ Majestic ครับผมก็รอได้เลยสำหรับคนที่ชอบปืนกระบอกนี้ผมมาแน่นอนในช่วงสัปดาห์หน้านะก็อดใจรอกันนิดนึง และก็เข้าประมาณนี้สำหรับการอัปเดต quest ประจำ season ที่ สี่ ผมที่เป็น quest main หลักก็เหมือนเดิมว่าค่อยๆทำไปเรื่อยๆผมภารกิจเนี่ยก็สามารถจบได้แบบง่ายๆนะก็อาจจะใช้เวลาในการทำนิดนึง แต่บอกเลยว่าของวันที่ทำมาเนี่ยคุ้มค่าแบบแน่นอน และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้วปิ๊บปิ๊บ
Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two one black, two out the door. Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two one black, two out the door. Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two one black, two out the door. Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two one black, two out the door. Then you have magic.
Stealth chopper inbound. Sentry gun deployed. Keep on them. We're winning this one.
Tango down.